นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานการจัดงานประชุมวิชาการประกันสังคม 5 ภาคครั้งที่ 5 จังหวัดชลบุรี Modernizing SSO 2022 ก้าวสู่ระบบประกันสังคมที่ทันสมัย พร้อมปาฐกถาพิเศษเรื่อง นโยบายการพัฒนาและยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ใช้แรงงาน โดยมีนายบุญสงค์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมให้การต้อนรับ กระทรวงแรงงานให้ความสำคัญในการมุ่งดูแลแรงงานในระบบประกันสังคม รวมทั้งรัฐบาลมีนโยบายเปิดประเทศ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยทิศทางของธุรกิจท่องเที่ยวและบริการร้านค้า ร้านอาหารที่พักในจังหวัดชลบุรี และทุกจังหวัดแรงงานในภาคตะวันออก และพื้นที่เศรษฐกิจอื่น ๆ ได้กลับมาคึกคักฟื้นตัวอีกครั้ง ส่งผลดีให้พื้นที่เศรษฐกิจดีขึ้น นำไปสู่การขยายผลด้านสิทธิประโยชน์ให้มีความยั่งยืน เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ประกันตน ให้ได้รับประโยชน์สูงสุดต่อไป
ในวันนี้ที่เราสัมมนากันเนี่ยฮะ เราหลักๆเราพยายามพูดให้ผู้ประกันตนทราบว่า วัคซีนม.33 เกิดจากอะไร Factory Sandbox ตรวจรักษาไม่ปิดโรงงานทำให้เศรษฐกิจเติบโตเพราะอะไร ทำอย่างไรถึงมี Hospitel เอาผู้ประกันตนไปนอนโรงแรมได้ ทุกอย่างเกิดจากนโยบายรัฐบาล และอนาคตต่อไปพรบ3ขอ พี่น้องผู้ประกันตนได้อะไร โรงพยาบาลประกันสังคมเราได้อะไรรีไฟแนนซ์บ้านเกิดจากแนวคิดเพราะอะไรเพราะพี่น้องผู้ประกันตนทุกคนนั้นเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ ของเศรษฐกิจของเราฉะนั้นเราก็ต้องมีความใส่ใจแล้วก็ต้องดูแลเขาว่าจะให้เขาอยู่อย่างไร
นายสุชาติกล่าวต่อว่าถือเป็นความตั้งใจอย่างยิ่งที่รัฐบาลและกระทรวงแรงงานได้ออกมาตรการต่างๆ มาเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ได้เข้าถึงบริการจากรัฐ สร้างความเท่าเทียม และลดความเหลื่อมล้ำในสังคม